จะมีใครมาทานกับเราไหมเนี่ย ดูดิ ตักอันนี้เนาะ โอ้โห เราทำเยอะเหมือนกันนะคะ นี่เพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะจ๊ะ โอ้ อยากให้เห็นหน้าเนียนใกล้ๆเลย มาจ้า <laughs> ร้อนๆเลย ข้าวเหนียวมูนนะคะ แล้วก็อะไรนะ สังขยาไข่ หอมมากๆเลย ดูควันฉุยเลย อยากให้กลิ่นออกไปได้จังเลย อยู่ต่างประเทศอยากทานอะไร ต้องทำเองจริงๆ ทำแล้วก็อร่อยจริงๆนะเนี่ย <laughs> หอมมากๆเลย ไก่นุ่มเข้มข้น แล้วก็เป็นข้าวเหนียวสังขยาด้วย ข้าวกล้องด้วย ดูสิ